ไปเข้าโรงพยาบาลสองครั้งเขาใส่ออกซิเจนให้สองวัน ฉุกเฉินเขาเอื้นมาฉุกเฉิน
ค่ะ
ไอมากมันไม่ได้พักผ่อนไอตลอดหอบหืดหืดขึ้นหืดหืดหาดหืดหาดออกมาเลยยกข้าวก็ไม่ไหวสตาร์ทรถยังเหนื่อยนะ กินยาตัวนี้ไปหนึ่งปุกก็ดีขึ้นมาตลอดผมไม่กินไม่ขาดก่อนนอนทุกวันโมน้ำมูกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีปกติเหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีกำลังจากตัวนี้หันใจปกตินอนปกติผมพูดตรงๆเลยผมพูดจากใจเลยนะพูดกับคุณก็ไม่เหนื่อยให้พูดทั้งวันก็ไม่เหนื่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดขอนแก่นนะคะใครนะคะมีอาการของโรคหอบหืดนะคะหรือว่าคนที่คุณรักนะคะมีอาการของโรคหอบหืดนะคะมาฟังคลิปนี้กันได้เลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะชิวจะมาสัมภาษณ์นะคะลูกค้าที่มีอาการของโรคหอบหืดนะคะแล้วบอกว่าทาน Balance U core เข้าไปแล้วอาการดีขึ้นมากๆนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันนะคะมี story เรื่องราวของคุณพ่อนะคะว่าก่อนที่จะมากินเนี่ยอาการเป็นอย่างไรบ้างนะหนักอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณพ่อกันเลยค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ชื่อ ยอดสุวรรณสิงห์ขามป้อมครับ
ค่ะ
อยู่บ้านผมนิมิตหมู่สี่บ้านมิตรสัมพันธ์สอง
จ้ะ
คือตอนนี้ผมเป็นหอบหืดมาตั้งแต่ปีครึ่ง
อืม
ตอนนั้นผมทำงานอยู่ขับรถอยู่ไปเข้าโรงพยาบาลสองครั้งเขาใส่ออกซิเจนให้สองวัน
อืม
วันเดือนละสองเดือนละครั้งจำได้
อืม
คือทำงานหนักตอนนั้น
ค่ะ
เราไม่ได้พักผ่อนมั่ง ไปทุกวันไปทุกคืนตอนกลางวิ่งกลางคืนก็มี
อืม จ้ะ
ไปต่างจังหวัดที่โคราชคอนบุรีที่
อืม
ศรีสะเกษที่สุรินทร์ชัยภูมิหนองคาย
จ้ะ
หนองบัวลำพูก็ไป
อืม
คือตอนนั้นผมไม่มีอาการเท่าไหร่
ค่ะ
คือไปกับคนงาน
อืม
แล้วผมเลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่สิบหกปีสิบเจ็ดปีขึ้นหลังขึ้นหลัง
อืมอืมค่ะ
เลิกทุกอย่างคือตอนขับรถบริษัท ของ
อืม
อีสานฟาร์มซอยอีสานฟาร์มนี่แหละ
จ้ะ
คือตอนนั้นผมไปกับคนงานของไปต่างจังหวัดเนาะ
จ้ะ
คนงานก็สูบบุหรี่แล้วก็ยืนนับของให้เขาเช็คของให้เขา
อืมอืม
มันก็มีบาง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 วันก็มีครวนหรือมี ทุกสิ่งทุกอย่างแหละคือมันฝุ่นเยอะเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นผมก็เลยมาเข้าโรงพยาบาลสองครั้ง
อืม
แล้ว ผ่านมาปีหนึ่ง
คุณพ่อจ๋า วันวันที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันมันเกิดอาการยังไงคุณพ่อ
มันเกิดอาการมันคือไออะ
อือฮึ
ไอ ไอมากมันไม่ได้พักผ่อนไอตลอด
มันไม่ไหววันนั้นก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาล
ไอ มา ก็เลยหันใจ หอบหืดหืดขึ้นหืดหืดหาดหืดหาดออกมาเลยมีอาการ
อือฮึ
เหนื่อยแล้วก็หอบ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีน้ำมูก มีเสลด
ค่ะ
ทุกอย่างแล้วผมมาเห็นตัวนี้ตอนกลางปีเนี่ย
อือฮึ
สองเดือนผ่านสองเดือนผ่านมาเนาะกลางปีเนาะ
ค่ะ
เนี่ยผมเห็นอยู่ในใน ยูทูบ
จ้ะ
โทรศัพท์ผมเลยโทรถามว่าเออยาตัวนี้หอบหืดโดยเฉพาะ
อืม
แล้วก็โทรโทรสั่งแล้วเขามามาเขาก็เอามามาถึงผมผมกินป๋องหนึ่งคือตอนนี้
ค่ะ
อยู่ประมาณ ถ้าผมให้ถ้าผมให้คะแนนเนาะ
ค่ะ
ผมให้สามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
โอ้โห
ไม่ถึงไม่ถึงพันเนาะ
ค่ะ
เอาเอาเนี่ยแหละตอนนี้อายุผมก็ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแล้ว
ค่ะ
คือตอนนี้ผมก็ดียายาตัวนี้ไปหนึ่งปุก
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ปกติ
ช่วงแรกคุณพ่อทานกี่กี่เม็ดก่อนวันต่อต่อวันค่ะ
วันเดียวเม็ดเดียวก่อนก่อนนอน
อืมแล้วประมาณกี่วันที่คุณพ่อรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นอาการเหนื่อยหอบมันมันดีขึ้น
ประมาณได้สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ประมาณสิบสี่วัน
ครับ
อ่า
ก็ดีขึ้นมาตลอดตลอดผมกินผมไม่กินไม่ขาดก่อนนอนทุกวัน
อือฮึ
วันละเม็ด
ค่ะ
ตัวเนี่ยของยี่ห้ออะไรก่อนจำไม่ได้
Balance อยู่ค่ะ
โอ้ Balance อยู่เนาะ Ucore เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ผมกินหมดป๋องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วอีกป๋องป๋องสองนี่ประมาณเจ็ดเม็ดแปดเม็ดเนี่ย กินทานทานทุกวันเนี่ย
อืม ค่ะ
วันละเม็ดก่อนจะนอน
ค่ะ
กินข้าวแล้วก็กินอันนี้ตามลงไป
ค่ะ
ง่วงบัดเนี่ย โอ้ก็ดีแล้วก็หันใจไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยเด้มูน้ำมูกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีปกติเหมือนเดิม
เห็นคุณพ่อบอกว่าก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันบอกว่าโดนเมื่อก่อนโดนแดดก็ไม่ได้
โดนแดดโดนฝุ่นโดนอะไรยกข้าวก็ไม่ไหวเนี่ยเดินไปเดินมาขับรถก็ไม่ไหว
อืม อืม
ลงรถก็เหนื่อยอ้าวตาย
อืม
ทำไมทำไมไม่เป็นอย่างนี้วะผมเลยว่าผมได้เห็นดาตัวนี้แต่ก่อนผมไม่ได้ขับรถจากผมเลิกงานผมเลิกบริษัทปีกว่า
อืม ค่ะ
แล้วผมมาขับรถตู้ของชมรมคนพุทธเนี่ย
อ่า
คือจิตอาสาเฉยๆแต่ว่า ไปกับเขาเนาะไปกับคนขับรถคนขับรถยังไม่ตาย
ค่ะ
ผมไปผมไปกินอะไรอะไรก็เออเริ่มอาการไม่ดีแล้วบัดนี้
เออ
เข้าโรงพยาบาลเขาก็เอายาให้กิน
ค่ะ
กินก็เอาออกซิเจนใส่วันเดียวเขาให้ออกมา
อืม
ฉุกเฉินเขาเอื้นมาฉุกเฉิน
ค่ะ
ก็นี่หายแล้วผมมาเห็นยาตัวนี้
ค่ะ
อยู่ใน YouTube เนี่ย
จ้ะ
ในโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
ผมเลยโทรสั่ง
ค่ะ
ผมดูอาการเขาสัมภาษณ์ในในในโทรศัพท์
จ้ะ
อาจจะดีผมเลยโทรสั่งมา
อืม
สามปุกสามสองพันละเนาะทอนยี่สิบบาทเนาะ
จ้ะ
สองพันบาทสามปุกเขาให้กินวันละเม็ด
ค่ะ
นั่นสลากมันอยู่ในใต้โต๊ะก็มี
เออ
นั่นแหละผมก็เลยถาม ผมเลยเออติดต่อลองดูก่อน
จ้ะ
คือจะไม่มีตังค์ดอกเพราะว่าขอลูกขอคนนั้นคนนี้มาเขาเลยให้มาเขาสงสารเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าเออก็ดีขึ้นน่ะทุกวันนี้ก็เหมือนปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนผมเดินไปเดินมาจะสตาร์ทรถยังเหนื่อยนะ
อืม
พูดเลย
ถามคุณพ่อหน่อยตอนก่อนที่จะมาเจอ Ucore ตอนที่มันมีอาการอาการแบบหอบหืดเนี่ยแล้วมันเหนื่อยเนี่ยตอนนั้นสภาพจิตใจคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจก็คนเราไม่อยากตายแต่ว่าเราต้องแบบต้องหาวิธีการแก้ของมัน คือไม่ต้องเอาไปยายาพ่นยาจากโรงพยาบาลมาพ่น
ค่ะ
พ่นแล้วก็ได้เป็นเป็นช่วงฉุกเฉินเน่ะเขาเอื้นฉุกเฉินเนาะยาพ่นเนาะ
จ้ะ
ยาพ่นฉุกเฉินแต่ว่ามันก็ หาย ไปครึ่งวันกลางคืนก็พ่นกลางวันก็พ่นอย่างนี้
ค่ะ
ตัวนี้กินวันละเม็ดเนี่ย ผมยังไม่พ่นเลยตอนเนี้ย
อ๋อแล้วคุณพ่อไม่ไม่พ่นเอ่อยาพ่นมานานเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ยาพ่นประมาณเขาให้ตลอด
อืม
เขาให้มาสามเดือนไปทีเขาให้สองหลอด
จ้ะ
ผมยังไม่พ่นนั่นของผมน่ะ
อ๋อ
ผมไม่พ่นเพราะว่ากินยาตัวนี้เราก็ทดลองก่อน
อ๋อ
เนี่ยยาตัวเนี้ยทดลองยาตัวนี้ปรึงปลุกผมยัง
ค่ะ
ผมพ่นผมแต่แต่ว่าเวลาเวลามันเป็นกลางวันเนาะมันร้อนๆเนาะผมพ่นอยู่แต่วันวันละครั้งแต่ว่ากินยาตัวนี้นำตามตามกลางคืน
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็หันใจไม่บีดเนี่ยหันใจไม่บีดไม่อะไรเนี่ยปกติ
ค่ะ อืม
คือไม่ไม่หอบไม่หืดแหละผมเป็นคนโตโตโตใหญ่เนาะผมไปเข้าน้ำเกลือมันก็ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ตอนเข้าโรงพยาบาลนั่น
ค่ะ
ก็เลยมันใหญ่พอดีก็เลยว่าโอ้เห็นยาตัวนี้มา
อืม อืม
ผมว่า ถ้าผมไม่หายถ้าผมปกติเนาะถ้ามันหมด ผมจะถ้ามีอาการเกิดขึ้นผมจะโทรสั่งอีกทีขอเงินลูก
อืม
ขอเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตังค์หรอกเพราะว่าต้องอาศัยเขา
ค่ะ อืมค่ะ
นั่นแหละผมก็จะ
ถามคุณพ่อหน่อยค่ะว่าเมื่อก่อนน่ะก่อนก่อนที่จะมาเจอ Ucore คุณพ่อเชื่อไหมว่าอาหารเสริมมันมันช่วยเราได้
อืมตอนนี้มันก็ เราเราไม่รู้จักเนาะเพราะว่ามีแต่ยาโรงพยาบาลอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเขากินยาเดี๋ยวเขาเลิกให้ยากินเขาให้พ่นยาเพราะว่าผมผมไออาการดีขึ้นนะ
อืม อือหือ
อาการดีนิดหนึ่งแต่ว่ามัน มันเลิกพ่นไม่ได้เขาต้องให้พ่นตลอด
อือหือ
อันนี้ผมก็ไม่เห็นตัวเนี่ย
อืม
ผมไม่เลิกเลิกพ่นเลย
อืม
เนี่ย
นะ
เลิกพ่นแล้วก็
มันมันถึงจุดไหนที่คุณพ่อรู้สึกว่าอยากจะหาอาหารเสริมมาทานแล้ว
มันตอนนี้ผมก็มันก็ไม่อยากอาหารเสริมไม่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 เท่าไหร่เพราะว่าผมจะผมจะตัวใหญ่ขึ้นผมผมจะพยายามจะลดอาหารจะลดทุกอย่างเพราะจะมันตัวเบานิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลามัน เป็นอะไรมามันก็ตัวใหญ่เนาะ <laughs> ผมตอนนี้ผมไม่อยากได้อาหารเสริมหรอกคือจากได้ตัวนี้ตัวกินตัวนี้ก่อน
ค่ะ อ๋อหมายหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันถึงจุดไหนที่คุณพ่อหา Ucore เนี่ยแบบอยากอยากหาตัวช่วยมาช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้น
ก็แล้วแต่แล้วแล้วตอนนี้ผมยังไม่หาหรอกเพราะว่าผมทดลองยาตัวนี้ก่อน
อ่า
ตอนนี้ก่อน
ค่ะ
คือตอนนี้ผมอยากทดลองยาตัวนี้เป็นตัวแรก
ค่ะ
เป็นตัวยืนก็ได้เป็นตัวเป็นหลักก็ได้ไง
อือหือ
ช่วยอาการเราก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีกำลังจากตัวนี้
ค่ะอืม
ยาพ่นก็แค่ฉุกเฉิน
ค่ะ
แต่ตัวนี้ผมไปต่างจังหวัดไปได้ทุกที่นี่
อืม
เพราะกินยาวันละเม็ดแค่นั้นผมก็หายนี่ผม
โอเค
หันใจปกตินอนปกติ
ค่ะ
เวลาตื่นก็ตื่นตีสี่ตีสี่ธรรมดา
ค่ะ
ผมเคยทุกตีสามตีสี่ผมก็ลุกปกติแต่ว่าตัวนี้ช่วยได้ไม่เป็นไรแต่ตอนกลางวันกลางวันไม่มีอะไรเนี่ยเห็นไหมผมพูดตรงๆเลยผมพูดจากใจเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมไม่เหนื่อยพูดกับคุณก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ
ให้พูดทั้งวันก็ไม่เหนื่อย
<laughs>
แต่ก่อนพูดไม่ได้
ค่ะอืม
พูดพูดพูดไปนานๆประมาณสิบนาทีก็เริ่มหันใจอืดแล้ว
อืม
อืดแล้ว
นะคะ
หันใจจะอืดแล้วเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ผมประมาณสิบนาทีได้เนาะ
ค่ะ จ้ะ
เนี่ยผมไม่เหนื่อยผมก็ปกติเหมือนเดิมเนี่ย
อืม ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้
อาการก็อาการหาเสียงก็ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ค่ะ
คุณจำได้ไหมที่ผมพูดมาเนี่ยตั้งแต่คำแรกเท่านี้ทำนี่อาหาร
จ้ะ
เปลี่ยนเสียงไหม
ไม่ไม่ไม่นะ
นั่น แต่ก่อนผมพูดไม่ได้
อืมนะ
ตั้งแต่ยันสตาร์ทรถก็ยังไม่ไม่ได้เหนื่อยนี่
โอ้
ตอนนี้โอ้ไปได้
แสดงว่าคุณพ่อดีใจจริงๆเนาะที่จะเจอ
ดีใจ
Ucore นะอย่างนี้ดีกว่าอยากให้คุณพ่อฝากถึงคนที่เขาดูคลิปนี้เผื่อเขากำลังหาข้อมูล
ครับ ก็ ตอนนี้เนาะใครเป็นโรคหอบหืดเนี่ย ดูดูจากผมได้เลยผมรับประกันได้ ไม่ต้องเอาร้อยเอาล้านเปอร์เซ็นต์หรอกเอาแค่ร้อยห้าสิบก็พอ
ค่ะ
ใครเป็นโรคหอบหืดติดต่อจากยูยูคอปนี่
อ่า
Ucore ได้ ทั้งบริษัทเขาจะส่งฟรีแล้วก็ต้องแต่ว่าจ่ายตังก่อนนะ
อ่า
<laughs> จ่ายจ่ายจ่ายตังก่อน จ่ายตัง อันอะไรก่อนเขาเอื้นว่าส่งก่อนค่อยจ่ายตัง
อ่าค่ะนะถ้าใครถามว่าพ่อเป็นหน้าม้าหรือเปล่าเขาจ้างมาพูดหรือเปล่าพ่อ
นี่แหละ ตอนนี้เนาะผมล้านเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้เป็นหน้าม้าผมได้เป็น เซลล์ขาย <laughs> คือผมเป็นตัว ตัวหลักของผมเนี่ยเป็นหอบหืดอยู่แล้ว
ค่ะ
คือผมตอนนี้ผมอาศัย Ucore นี่คือ ได้สองเดือนกว่าเลยมั้ง
อืม
ได้เดือนกว่าเนาะยายาเดือนจะปลูกเนาะได้เดือนประมาณเดือนสิบวัน
ค่ะ
เนี่ยผมอาการดีขึ้น
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนชีวิตใหม่ได้เลย
โอ
เปลี่ยนหัวใจ้ได้เลย
นะคะ
ใครเป็นหอบหืดใครเป็นภูมิแพ้ติดต่อจาก Ucore เบอร์โทรก็ให้คุณบอกเขานั่นแหละ
ได้เลยนะคะคุณพ่อค่ะก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่คุณพ่อไว้ใจนะให้บาลานซ์ยูคอ
ครับผม ใช้ใจ ร้อยล้านไม่ต้องเอาล้านเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าตอนนี้ผมว่าผมให้ล้านอยู่แต่ว่าเอาจากร้อยห้าสิบซะ
โอเคนะ
คือจิตใจผมใจผมไม่เหนื่อยใจผมไม่ท้อแล้ว
อืม
แต่ก่อนผมท้อพูดไม่ได้
อืม
พูดประมาณสิบนาทีก็เริ่มเหนื่อยละ
จ้ะ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคำเลยไม่เปลี่ยนเสียงเลยถูกไหม
ค่ะ จ้ะ
ตอนนี้โอเค
ค่ะ
คือ Ucore เนี่ยมาติดตามของผลงานของยา
ค่ะ
มาติดตามยามาติดตามคนไข้ผมขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะอ๋อขอบคุณนะคะวันนี้นะน้องชิวก็เลยเอา Balance Ucore มามอบให้คุณพ่ออีกสามกระปุกไปเลยนะ
มอบฟรีหรือมอบจ่าย
ฟรีเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ใครนะที่มีอาการหอบหืดหรือคนที่คุณรักนะคะมีอาการหอบหืดก็สามารถติดต่อ Balance Ucore ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆนะคะของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่
ครับ
Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะแต่ว่าวันนี้นะชิวแล้วก็คุณพ่อนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อมกับ Ucore เลย
สวัสดีขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ